กองกำลังของมินอ่องหล่ายตัดสินใจวางระเบิด ทำลายสะพานข้ามแม่น้ำเพื่อไม่ให้กองกำลังกู้ชาติคะฉิ่นเนี่ยเคลื่อนกำลังข้ามแม่น้ำ เข้ามา ยึดมัณฑะเลย์ ขณะนี้ มีการตัดเส้นทางกัน ระหว่างเส้นทาง มัณฑะเลย์ ไปคะฉิ่น กองกำลังของมินอ่องหล่ายตัดสินใจวางระเบิด ทำลายสะพานข้ามแม่น้ำเพื่อไม่ให้กองกำลัง เค ไอ โอ คะฉิ่น เอ่อ เค ไอ เอ นะครับคะฉิ่น Independent Army กองกำลังกู้ชาติคะฉิ่นเนี่ยเคลื่อนกำลังข้ามแม่น้ำ เข้ามา ยึด มัณฑะเลย์ เมืองเรจีน่า เมืองมิจิน่านะครับไม่ใช่เลยเมืองมิจิน่าเมืองหลักเมืองหลวงของคะฉิ่นตอนนี้ก็ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของ กองกำลังชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเรียบร้อยแล้ว เหลือ เฉพาะสนามบินซึ่งตอนนี้กำลังสู้รบกันอยู่จะยึดสนามบินส่วนทางใต้ที่เป็นค่ายทหาร ต้องข้ามแม่น้ำ ทหารของมินอ่องหล่ายก็สู้ไม่ได้จึงตัดสินใจระเบิดสะพานทิ้ง ไม่ให้ กองกำลัง กู้ชาติ คะฉิ่นนี่ข้ามมา เพื่อจะเข้าสู่มัณฑะเลย์ได้ ถือว่าเป็นภาวะถดถอยในการต่อสู้ของ ทหารมินอ่องหล่าย ส่วนในพื้นที่ ข้างบ้านเรา กองกำลัง จากมาละแมงก็ยังไม่สามารถที่จะข้ามภูเขาได้ ยังไม่สามารถข้ามได้ ยังอยู่ในสภาพยัน และการส่งกำลังบำรุงหรือการเพิ่มเติม ทหารของมินอ่องหล่ายก็ยุติไปเนื่องจากว่า เฮลิคอปเตอร์ ที่ทำหน้าที่ในการขน อาวุธยุทโธปกรณ์หรือแม้กระทั่งทหารเอาไปเติมตามค่ายต่างๆนั้น ถูกกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ กะเหรี่ยง Defense Force ยิงตก อยู่ที่ อำเภอผาซอง ทางตอนเหนือของกะเหรี่ยงแต่อยู่ทางทิศใต้ของคาเรนีหรือขยาตกไปแล้วครับ เครื่องเฮลิคอปเตอร์ ราคาก็ ถ้าเป็น เอ็ม ไอ สิบเจ็ด เนี่ย ราคาก็เกือบ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อลำนะครับที่ ประเทศไทยซื้อมาเนี่ย ของเมียนมาของมินออนไลน์ก็ใช้เหมือนกัน ทำให้ไม่มีนักบิน เฮลิคอปเตอร์ กล้าบินเข้ามาในเขตพื้นที่ของขยาและบินเข้ามาในเขตพื้นที่ของ กะเหรี่ยง เพราะเขาใช้ปืนบาวนิ่ง ขนาดกระสุน หนึ่งนิ้วนะครับและก็ปืน บาวนิ่งขนาดกระสุนครึ่งนิ้วนี่ มาติดไว้บริเวณหลังรถปิกอัพ แล้วไปจอดหลบอยู่ ภายใต้สะพานหรือมี ต้นไม้บังรอ ให้เฮลิคอปเตอร์ของฝั่งมินอ่องหล่ายบินมาแล้วรถปิกอัพติดปืนต่อสู้อากาศยานปืนกลนี้ก็จะเลือกเคลื่อนออกไปแล้วก็จะยิงถล่มเฮลิคอปเตอร์ซึ่ง ความสูงไม่เกิน หนึ่งหมื่น ฟุตเนี่ยก็ถูกครับ แล้วก็ถูกจริงๆแล้วก็ตกจริงๆด้วยนี่ก็ต้องรายงานให้ท่านทั้งหลายทราบ ส่วน การเคลื่อนไหวของ ท่านผู้นำทักษิณบิ๊กแมว และก็ท่านสมเด็จฮุนเซนก็ได้รับการปฏิเสธ บิ๊กแมวเจรจา กับกองกำลังติดอาวุธ เขาก็ปฏิเสธ ฮุนเซนขอคุยกับองซานซูจี มินอ่องหล่ายก็ไม่ให้คุย ดังนั้น peace broker ทั้งสองคนที่จะทำตัวเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย มินอ่องหล่ายไม่เอา ก็ถือว่า สงครามก็ต้องดำเนินต่อไป การแสดงบทบาทของ บิ๊กแมวหรือท่านผู้นำทักษิณ ทำให้ สภาพของนายเศรษฐาทวีสิน ไร้ซึ่งอำนาจในการบริหารประเทศ ก็บทสรุปเป็นแค่นี้แหละครับ บทสรุปก็คือ เป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาไปแล้วนายกรัฐมนตรีเศรษฐา ผมสรุปสถานการณ์โดยรวม ให้ท่านทั้งหลายทราบแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึก ลงในรายละเอียด ในหัวข้อที่ตั้งกันไว้วันนี้นั่นคือ ทักษิณสู้ ปรับ พรรคร่วมรัฐบาลใหม่